เอาของกูคือบ่มีเพจแม่บักคมวะ
กุ้งหมึกยั่วยั่ว ย่างกุ้งย่างหมึก
มันมีเพลงคม
กุ้งย่างกุ้งย่าง ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง เต็มถาด มาเด้อมาเด้อ
สดกุ้งสด
กุ้งก็สดกุ้งน้ำแข็งเลย
กุ้งสดกุ้งสด
กุ้งกุ้งกุ้งสดกุ้งสด สดจะได้นอนตายเองแมง ยั่ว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  พี่น้อง เข้าแล้วมันแล้วตอนนี้ มาเด้อแสบๆนำกัน
กินได้ทางนี้
กินแล้วได้ทางนี้วะสัน
ยังเดี๋ยวปลาหมึก
กินกันสี่คนพี่น้อง มีแต่ผู้สาว มีแต่ผู้สาวได้ บ่มี ให้เบิ่งให้เบิ่งผู้สาว
ยังมาพอสิบบ่พี่
สิบโบหีแล้วมองนั้นแล้วมองสีขาอันนะ
มองสิบ่ได้ไว้
มองสีคายขาด
มีแต่ผู้โหวตแล้วเนาะ
มองสีคายขาด
หนังเตยไม่กินหรอก เบิร์ดลงมา
เอาไปยังว่าเมย์เพิ่นว่าลิ้นโทรศัพท์อยู่
ขาตาหาง กินเด้อกินเด้อ
เอาแม่เขาเอากิน
แม่นี่กินโน่บ่ได้ค่อยมอดกินข้าวกับอีดำนะ
พอมันไหลลงมามันยังบ่ลง
กินจุ่งกินจุ่งตำบักหุงพี่น้อง แซ่บๆ เธอก็ยังว่า เธอ
บวงชนบวงชน
เธอซื้อเมื่อคืนนี่
เอาบวงชน
เห็นแต่เฮา
บวงชน
เห็นแต่เฮา เธอว่าเธอซื้อเมย์เธอว่าเธอซื้อเมื่อคืนนี่ อันไม่เซลฟี่เธอนะ
ถูกมาคือ
เอาอยากก็อยากได้เอาลงมาอยากได้เอาลงมา
เออทางนี้ผัดโบฮู้ว่าเพิ่นมีเจ้ามีบ่แบบสีนาว่าทางผู้อา ทางผู้อา
จับแล้วเลย
เองนะ
จับเล่นเลยเมจาย <laughs> หลอกงานกันนะคักได้ลูกชายเพิ่น
เอาที่ไรจับเอาแล้ว
ปลาตกตัวใหญ่คักเนื้อกระลาย มีห้อยแข้งกันนะพี่น้อง
หอยนะบ่หอยว่างนะบ่
มาเด้อมาเด้อแสบๆนำกันพี่น้อง
โอเค
กินข้าวอยู่ห้องพี่น้องมาเลย ปลาหมึก
ดำด
ปลาหมึกปลาหมึกดำดำ
แม่ มาลงมา
มาเด้อมาเด้อ
ไม่
เขามาแม่
ไม่มันก็ไม่ต้องกิน
เออ
จะกินไหม
พอวายโทรศัพท์เอาเตะโทรเขา
เออไปเลยหอถือ ลูกผู้ใดนี่ หืม
เก๋จัง
ลูกบ่ได้
มาแม่ มาแม่กินกุ้งนี่มานั่งข้างนี่ว่าสิแกะให้
ไหนไว้ ฮะ
ของป้าลิน
เออของป้าขอเอาติ
ป้าลินบ่ได้เด้อป้าย่อมโทรศัพท์ป้าเนี่ยนี่ เวลาเขา
บ่แม่นสีชมพูของไผ
อ๋อเอาของแก้วมันได้บ่มีตอนนั้น
ไม่คอยไม่คอย
มีในใช้ เอาได้ขอเอานี่ ขอเลย
ไม่คอย
ของไผว่า
จะไปเห็นอย่างใหม่มันซื่อๆ
ของบักอันนั้นเนาะบักทัดใจเด้อน้องหอยคอ
มาแม่มากินกุ้งนี่
แม่นยังบ่มีเพิ่นมีแต่แน่ตังค์นั่นเลย
เออ
เอาได้ขอเอา
พุ่นพอมึงเนิดยันชวนพอมึงเนิดแล้วอยู่งาน
ขอไปแล้วเขาก็บ่มีอันทาย
เจดีย์พุ่น
ป้าไปซื้อใหม่บ่น่ะ อืม
มากินข้าวเป็นบ่แม่
อืม
โทรศัพท์ตัวได้สะ
แซ่บคัก
อยู่นำพอตัวบ่
พอตะวันน้ำไผ่ น้ำเตะบ่
มันกุ้งพี่น้อง
พอโทรศัพท์
เยิ้มเยิ้ม
มึงคือบล่มเลยมึงญาติพี่น้องนะ
แซ่บ
สิว่า
มากินกุ้งมามาแกะให้มา
ยายมึงจ้ามอยู่ได้ว่าบักขี้ดื้อนะเพื่อนอะไรจ้ะมันเป็นลงมาบ่
อืม
โทรศัพท์ก็พอเว้าก่อนจะไปเบิ่งดูแลพอเว้าแล้วหรือบ่แหละ
คือไปนั่งขาไป
พอเว้าแล้วก็เอาลงมา
คือไปมันก็รีบว่าเอาเงินน่ะแบ่งๆก็ลงพระจะได้ก็เอาโลดว่าสิขาเลยข้าวจะได้โทรศัพท์นี่ว่าสิจะเว้าลายเจ็บคอว่าสิ
จะเอา
ลงมาน้ำ
ไป
ขึ้นไปเอาไป
เอายังไม่ได้ทันไปเอา
เนี่ยคนมีไม้แล้วบ่เนี่ยบอกพอไป
นอนท่ากันหา
เอาเรือปากอะไร อืม
ของลุงจ้าโอ้ใบเซลฟี่นะ <laughs> สิบอกให้
ทัวร์เขาเมืองฟ้าเมียผู้จัดเต็ม
บ่ได้เฮ้ยอันอัดวิดีโอ
อ๋ออันนี้
ค่ะ
นึกว่าไลฟ์สด
บ่อัดวิดีโอ
ขูดเพื่อนเหรอ
ลายเสียงเด้อพี่น้องมานี่
อันนี้มันเพื่อน
เป็นตำมวนอื่นๆอยู่ยำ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 
ยำยำนะ
อืมบ่ให้เอากระเบิ่งของอดัม
จากแบกจุดจานเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะไปเชลฟี่นะจ๊ะ
นาน
เอาแล้ว เอาไปเชียวผีบ่มื้อแลง
เมื่อคืนก็